ทาไปแล้วหนึ่งข้าง ทาไปแล้วหนึ่งข้าง ต่อกัน <laughs> โอ้ยเนาะ ตะกร้า 12 คลิปว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ มาบังคับบังเกณฑ์แท้เนาะ ปักตะกร้า ปักกะปักตั๊ว บ่ย้านแล้วล่ะ <laughs> ปักเสร็จ จากยอดวิว 100 ก็จะเหลือ 50 นะ <laughs> ขี้คร้านปัก บ่อยากปักเลย แต่ว่าเขาบอกว่า มันต้องปักอะ ก็ปักไป เป็นครีเอเตอร์ไง <laughs> หนีบ่ได้ หนีบ่ได้ งานขายเนาะ มันเป็นงานขาย มันหนีไม่ได้ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องรีวิวของที่เราใช้ใช่ไหม สั่งอะไรมาก็ต้องมารีวิวใช่ไหม เนียนบ่ ฉ่ำบ่ ทาหลายๆ เลยเนี่ย ปู่บอกว่าประหยัดจังเลยนะป้า <laughs> เมื่อคืนนี้ไปห้องปู่ก็แบบว่า มันหนาวไง ป้าคิดว่าป้าจะไม่อาบน้ำเมื่อคืนเนี้ย <laughs> สรุปแล้วอาบอยู่เด้อ ฉันอาบอยู่เด้อปู่ <laughs> อาบอยู่แต่บ่สระผม เช้ามาถึงมาสระเนี่ย เนี่ยขายแบบไม่ได้ขาย ป้าก็ถือคติขายแบบไม่ได้ขายไง ก็คือทาให้ดูไง ทาให้ดูว่าใช้จริงเด้อ ประมาณนี้ กระปุกเดียว 99 นะคะ ห้ากระปุก 350 ค่ะ กันแดดมาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะ เป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นแล้วก็มีครีมบำรุงผิวนะคะ มีสารสกัดจากเมือกหอยทากค่ะ กระปุกเดียว 99 ห้ากระปุก 350 สนใจจิ้มที่ตะกร้าค่ะ ทาเสร็จมือก็จะเนียนด้วยเหมือนเดิมนะคะ ทาปุ๊บวาวปั๊บ มาร์คอัพฉ่ำวาว